ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาดำปลาหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงหน้าหนาวนะฮะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมจะได้แต้มไหมคืนนี้นะครับ ครับแต้มแรกครับคุณผู้ชม สวยๆปลานิล นี่ครับคุณผู้ชมแต้มที่สอง ครับแต้มที่สามครับ นี่ครับคุณผู้ชมผลงาน ยิงดำน้ำยิงปลาคืนนี้ นี่ครับ อุ๊ย แล้วก็ปลานิลอีกตัวหนึ่ง นี่ ปลานิลนี่ไซส์ใหญ่ครับดู นี่ครับ เท่ามือผมเลย ส่วนปลากระสูบก็ ปลากระสูบก็ตัวใหญ่นี่ครับ ไซส์สวยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สั่นหนาวมากครับ